ความบังเอิญนะคะที่พอดีศิลปินแห่งชาติมาบอกว่าที่สร้างพระพิฆเนศ ที่เป็นองค์นะคะ ที่เป็นองค์5 นิ้ว 7 นิ้ว 9 นิ้วเนี่ย ของกรมส่งเสริมเนี่ยวัฒนธรรมเนี่ย ได้จำหน่ายหมดแล้ว แต่ว่าที่เป็นเหรียญเนี่ยเนื่องจากว่าไม่ได้ทำข่าวไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แต่รุ่นนี้สวยมากอยากให้สุเก็บไว้ตอนแรกสุก็นึกว่า คงจะมีสัก1,000-2,000 เหรียญเอาไว้แจกผู้มีพระคุณแจก ใครต่อใครที่มาเยี่ยมชม หอศิลป์นะคะ ปรากฏว่าหมื่นกว่าเหรียญ โอ้ ก็คิดแต่พูดไปแล้วเป็นคนที่ เขาเรียกไงพยายามรักษาสัจจะให้มากที่สุดไม่บิดพลิ้วนะคะต้องพยายามจำสิ่งที่ตัวเองพูดแล้วก็ทำนะคะถ้าพูดเมื่อไหร่เป็นนายเราทันทีเลยค่ะก็คือเราต้องทำทีนี้ทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วนะคะตอนที่ช่วยก้าวแรกของพระพุทธพระองค์พระศาสดาก็ไปช่วยที่เนปาลก็ บังเอิญค่ะในช่วงที่สู่กำลังทำ JS Art นะคะ แล้วก็เห็นว่าเนื่องจากเราทำเกี่ยวกับด้านศิลปะ ท่านพระพิฆเนศนั้นท่าน เป็นศาสตร์ ศิลปะที่ ท่าน เน้นเก่งมากนะคะไม่ว่าศิลปะแขนงไหนฉะนั้นมหาลัยศิลปากรก็ดี การเรียนศิลปะหรือแม้กระทั่งทำโรงพิมพ์หรือทำงานอะไรเกี่ยวกับศิลปะทุกคนจะต้อง มีพระพิฆเนศไว้นะคะเพราะว่า คุณตาก็บอกว่า คนเราถ้าเป็นคนแท้จริงต้องเป็นคนที่พูดแล้วมีสัจจะพูดคำไหนคำนั้น ไม่พูดโกหกไม่พูดในสิ่งที่ทำให้คนอื่นนั้นเสียใจนะคะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ทำให้คนอื่นนั้น ผิดหวังหรือทำให้คนอื่นเป็นทุกข์นั้นเป็นคำพูดที่ใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ให้จงระวังไว้การเป็นคน คือการที่ ต้องรักษาสัจจะ ถ้าเป็นหมาเนี่ยเห่าหอนไปได้เลย นี่คุณตาพูดขนาดนั้นเราก็ตกใจเลยโอ้เหรอแล้วก็ฟังเด็กๆฟังไปเองเนี่ยแต่ฟังจนขึ้นสมองก็เลยตอนทำธุรกิจบอกเอาแบบที่คุณตาพูดคำไหนคำนั้นถ้าพูดแล้วเราทำอันนี้ค่ะคือสิ่งที่อยากจะบอกว่าที่สุมาทำ JS Art เนี่ยก็โดยความสัตย์จริงก็คืออยากจะช่วยเด็กกลุ่มหนึ่งที่มีปัญหา คือเด็กที่เรียนหนังสือด้วยความยากลำบากเนื่องจากการเชื่อมต่อของสมองซีกซ้ายและซีกขวานั้นมีปัญหาตั้งแต่แรกเกิดนะคะแต่ถ้าเราพัฒนา เขาได้นะคะตั้งแต่2 ขวบครึ่งขึ้นไปนะก็คือการเรียนอนุบาลจนถึงประถมนะคะไม่เกินประถม6เนี่ย จะสามารถช่วยเขาสานสมองได้ ในเมืองนอกนะคะเขาแบ่งเป็น16แบบแต่เมืองไทยเนี่ยแค่แบ่งเป็น9แบบเองนะคะซึ่งแต่ละแบบจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะคะพ่อแม่จะเป็นผู้ที่รู้ดีแต่มีพ่อแม่บางกลุ่มก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกเป็นอะไร แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ยากจนที่แก้ปัญหาไม่ได้คือกลุ่มที่ค้าขายหาเช้ากินค่ำเช่นแม่ค้าส้มตำแม่ค้าขายหมูปิ้งหรือว่าขายผลไม้ อะไรทำนองนี้นะคะซึ่งไม่มีเวลาให้กับลูกก็จะเอาiPad หรืออะไรที่เป็นคอมพิวเตอร์ ทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกนะอยู่นิ่งเพราะตัวเองจะได้ทำงานแต่นี่คือทำให้ลูกนี้ไม่ได้เกิดการพัฒนา นิ้ว เท้านิ้วมือนะคะเด็กนะมีความจำเป็นที่ต้องใช้นิ้วเท้านิ้วมือในการพัฒนาสารสมองซีกซ้ายและซีกขวามากนะคะแต่ถ้าไม่ได้ใช้เด็กนั่งเฉยๆดูแต่ iPad หรือดูโทรทัศน์หรือดูอะไรที่อยู่นิ่งๆนั้น จะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการทำให้นิ้วและเท้าเนี่ยคือนิ้วมือนิ้วเท้านี่แข็งแรง พอไม่แข็งแรงปุ๊บเนี่ย สมองที่เป็นซีกซ้ายซีกขวาจะไม่ได้รับการ ประสาน ซึ่งบางส่วนไม่อาจจะประสานทั้งหมดนะจะมีบางส่วนที่ ประสานบ้างไม่ประสานบ้างอันนั้นเราก็จะต้องเข้าใจว่า ส่วนไหนที่ไม่ประสานนั่นน่ะคือส่วนที่เขาขาด ดังนั้นเราก็ต้องไปซ่อมให้เขาส่วนที่ขาดเนี่ยเติมเต็ม แล้วเขากลับไปสู่ เหมือนคนปกติหรือเรียนกับเพื่อนได้เด็กกลุ่มนี้จะเรียนกับคนอื่นไม่ค่อยได้นะคะก็มักจะต้องเรียนเดี่ยวหรือไม่ก็พ่อแม่มีสตางค์ก็จ้างครูมาสอนที่บ้านนะคะหรือไม่ก็ ส่งไปเรียนเมืองนอกตามที่เขามีปัญหาเช่นหูฟังไม่เข้าใจตามองสายไปสายมาหรือ การสื่อสารการระบบสื่อสารที่พูดเป็นประโยคไม่ได้นะคะทั้งหมดเนี่ยมันเป็น ข้อบกพร่องของเด็กในกลุ่มนี้นะคะซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของโลกใบนี้ขณะนี้นะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะ ในอาเซียนเองก็เป็นปัญหาใหญ่ในเอเชียเองก็เป็นปัญหาใหญ่ในโลกใบนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่เด็กเกิดใหม่นะคะจากการทำรีเสิร์ชของมหาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ 30% เป็นเด็ก LD นะคะ ซึ่งเราอยากจะให้ ทุกๆฝ่ายนะคะมีส่วนร่วมในการช่วยเด็ก กลุ่มนี้ซึ่ง เป็นเด็ก New Generation ที่ บกพร่อง แล้ว 30% ไม่ใช่น้อยนะคะ ถ้าเราคิดว่า100คนที่เกิดใหม่นะเด็กเกิดใหม่มี30คนที่เป็นน่ะโอ้โหเรื่องใหญ่มาก ซึ่งทางมหาลัยฮาร์วาร์ดเองทางคณะแพทย์เองก็ไม่ใช่ไม่ตกใจนะคะตกใจมากกับ percentage ที่ออกจากวิจัยมานี่ว่าเยอะมาก จะช่วยกันแก้อย่างไรนะคะสู่ไปคุยกับ UN ก็บอกว่านี่เป็นสิ่งที่ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะคะแต่ UN ตอนนี้ยังช่วยมาถึงประเทศไทยไม่ไหว เพราะกฎหมายที่คุ้มครองเด็กนั้นเราละเอียดอ่อนมาก แล้วก็ ทุกประเทศจะมีความละเอียดอ่อนไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าจะเรียกเด็กพิเศษก็ไม่ได้พ่อแม่บางคนก็ไม่ยอมนะคะหรือไม่จะเรียกว่า เด็กเรียนหนังสือไม่เก่ง ก็อาจจะพอได้นะคะก็แก้มไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่น่าสงสารคือไม่มีใครรู้คือหน้าตาดีนะหล่อเหลาสวยน่ารักหมดเลย แต่ไม่มีใครรู้ว่า เขามีสิ่งที่บกพร่อง ด้านสมองการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดขึ้นมาว่าท่านพิฆเนศเนี่ยท่านน่าจะช่วยศาสตร์นี้ได้ก็คือ ส่วนใหญ่ที่สุไปดูงานต่างประเทศมานะคะก็จะเห็นว่าเขาใช้งานศิลปะในการช่วยนะคะมีศิลปะหลายๆด้านเลยเช่นการใช้เสียง นะคะการใช้ วาดภาพนะคะการปั้นทุกอย่างเนี่ยคือขอให้ใช้10 นิ้วนะหรือว่าการทำอาหารก็ช่วยเหมือนกันนะคะนิ้วมือนิ้วเท้าเรามีเส้นประสาทเยอะมากเลยค่ะแต่ทุกคนนึกว่ามันไม่สำคัญซึ่งมันสำคัญมากนะคะเราขาดนิ้วใดนิ้วหนึ่งไปเนี่ย สมองเราก็มีความบกพร่องในส่วนนั้นๆแต่ถ้ามาแต่กำเนิดแล้วมันไม่มีเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเชื่อมต่อของเขาโดยธรรมชาติเองนะคะแต่เหมือนกับถ้าพิการกายเนี่ยคนมองเห็นเนี่ยยังช่วยนะคะ แต่คนที่พิการสมองนี่มองไม่ออกเลยเด็กนี่ดูไม่รู้เลยว่าเป็นเด็กที่มีปัญหาเพราะฉะนั้นจะไม่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงกันเองเพราะว่าจะรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กปกติแต่ปัญหาคือเขาสื่อสารกับพวกเดียวกันไม่ได้ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุไปเห็นเด็กกลุ่มนี้แล้วอยากจะช่วยมากเลย ก็เลยมีความคิดที่จะตั้ง JSR ขึ้นมาเนี่ย เพื่อช่วยเด็กกลุ่มนี้นะคะเนื่องจากมูลนิธิเองเนี่ยเป็นมูลนิธิที่หารายได้ไม่ได้การใช้เงินที่เรียกว่าเป็นเงิน เงินฝากเท่านั้นน่ะ ดอกเบี้ยตอนนี้ก็จิตริดมากเลยนะคะและสุก็ไม่ได้เป็นคนที่มีเงินเก็บไว้มากมาย แต่ อยากจะ ใช้โดยใช้สถานที่นี้เป็นสื่อ ในการให้พ่อแม่หรือเด็กที่มีปัญหาได้มีโอกาสมาทำความเข้าใจนะคะซึ่งจะขอเชิญท่านพระพิฆเนศได้มาเมตตานะคะอันนี้เป็นจุดเป้าหมายประสงค์เพราะว่าสุเองต้องใช้เงินในการดำเนินการซึ่งต้องจ้างครูพิเศษในการสอน เมโลดี้นั่นคือเสียงสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการฟัง ต้องจ้างครูที่ทำแบบโปรแกรมของ ช่วยทางด้านสายตาเด็กพวกนี้จะไม่สายตาสั้นก็จะสายตาไม่ปกตินะคะจะเป็นตาเอกหรือตาโทเนี่ย ก็จะสังเกตได้ไม่ยากจะเห็นว่าเขาเหมือนเด็กสมาธิสั้นก็คือจะไม่โฟกัสนะคะก็เราจะช่วยเขาในการที่ให้เขาทำงานบางสิ่งบางอย่างสำหรับศิลปะซึ่งเด็กมีหลายแขนงมากเราต้องเลือกที่จะเหมาะกับเขา ฉะนั้นการ ที่เราเอาเด็กหรือเด็กพ่อแม่ที่มีความยินยอมที่จะให้มาเรียนกับเรา เราก็ต้องทำความเข้าใจกับพ่อแม่และเด็กนะคะซึ่งกลับไปพ่อแม่เองก็ช่วยด้วยคือช่วย ฝึกนะคะหรือทำความเข้าใจกับเขาอย่าไปลงโทษหรือโทษเขาที่เขาเป็นบาปหรือเป็นกรรมอะไรประมาณนี้คนไทยก็นึกว่ากรรม รับกรรมไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่จริงนะคะพ่อแม่รับกรรมแต่ลูกไม่จำเป็นนะคะลูกจะต้องได้รับสิ่งที่เขาควรได้รับและนั่นเป็นการสร้างเสริมหรือให้เขาเป็นเด็กที่สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนะคะฉะนั้นแล้ว เราจะเสีย ประชากรของเราไปโดย น่าเสียดายค่ะเพราะการเกิดสมัยนี้ก็ยากนะคะ การเลี้ยงเด็ก เล็กจนโตขึ้นมาถึงอายุ20 ขวบเขาบอกเฉลี่ยเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยประมาณ20 ล้าน คิดไหมว่าพ่อแม่ต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวเพื่อที่จะช่วยเด็กหรือเลี้ยงลูกตัวเองเพราะพ่อแม่เลยกลัวตอนนี้ไม่อยากมีลูกค่ะ อันนี้ก็แต่ละประเทศส่งเสริมกันใหญ่เลยนะคะสิงคโปร์จีนทุกประเทศเลยเพราะว่าเด็ก เกิดน้อยกว่าคนแก่นะคนแก่นี่ยังไม่เสียชีวิตนะอย่าว่าแต่คนตายเลยนี่คือคนที่อายุมากเนี่ยมีเยอะกว่าเด็กที่เกิดใหม่ซึ่งเป็นปัญหาว่าเด็กเกิดใหม่เนี่ยแล้วถ้าไม่มีคุณภาพเนี่ยเราจะทำยังไง งั้นต้องช่วยเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยอีก 30% เนี่ยช่วยได้ 1% 2% 3% ขึ้นมา แต่ไม่ใช่จะได้งบจากใครเนี่ยก็ยังไม่รู้เหมือนกันรัฐบาลจะไปของงบจากที่ไหนสาธารณสุขดีหรือกระทรวงศึกษาดีก็เราคิดว่าเริ่มต้นที่เราทุกอย่างเริ่มต้นที่เรานะคะถ้ารัฐเห็นด้วยค่อยค่อยมาส่งเสริมก็ไม่ช้าค่ะเพราะว่ามีเด็กเยอะมาก
ช่วย
อยากชวนเพื่อนๆที่รักทั้งหลายนะคะ ได้มาช่วยเด็ก Learning Disability โดยเช่าพระพิฆเนศรุ่นมหาเทวาราชาโชคลาภนะคะ ติดต่อได้ที่ JS Art เบอร์ 0646687111 นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชค ขอให้ทุกคนที่ได้บูชานะคะ ได้โชคลาภสมปรารถนาดังชื่อรุ่นนะคะ และคิดว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ